สาม สาม สอง หนึ่ง action สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ชื่อวริญญาพิริยประสาทชื่อเล่นชื่อมิก เป็น TU84 ห้อง 667 อยู่สายวิทย์คณิตค่ะ เป็นหัวหน้าฝ่ายบรรณาธิการ แล้วก็ช่วยกันกับประธานหนังสือตัดต่อคลิป To Do List Talk to EP ค่ะ
ก็พี่ก็ชื่อรัชธรนาคบุตรนะครับ ชื่อเล่นชื่อสตางค์พี่เป็นหัวหน้าฝ่าย art ของ TUdolist x667 ครับ
เราชื่อเอิงพันดาว TU84 เป็นตัวแทนมาจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
เราชื่อโบตันนะธนัญชนกทองจีนTU84 สายวิทย์คณิตห้อง 667 แล้วก็มาจากฝ่ายประสานงานค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อภูมิพัฒน์ชมารัตน์ชื่อเล่นชื่อภูมิ อยู่ฝ่ายเหรัญญิกและฝ่ายเว็บไซต์ของ TUdolist 667 ครับ
สำหรับคำถามว่าทำ To Do List เหนื่อยไหม
พี่ขอบอกการทำงานก่อนว่าห้อง 667 ของเรามีทั้งหมด 44 คน เวลาที่เราจะทำงานเราก็จะแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆ เพื่อรับรองกับความถนัดของเพื่อนแต่ละคนว่าชอบทำงานแบบไหนอะไรแบบนี้ ซึ่งบางคนก็อาจจะอยู่แบบหลายฝ่ายหน่อย ซึ่งในแต่ละหลายฝ่ายที่ว่าใช่ไหมเขาก็จะมีรายละเอียดของงานแล้วก็เงื่อนไขของงานที่แตกต่างกันไป รวมถึง deadline ด้วย สมมุติว่าถ้าเป็นฝ่ายวิชาการก็คือเราจะต้องออกโจทย์แล้วก็ออกเฉลยแล้วก็ตรวจทานความถูกต้องเนาะภายในประมาณเวลาเท่านี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ฝ่ายบรรณาธิการเราก็จะมี deadline ที่อาจจะกระชั้นชิดกับเพื่อนนิดหน่อยเพราะว่าแบบเราต้องรวมเล่มทั้งหมดแบบภายในเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์เนาะแล้วก็ส่งให้โรงพิมพ์อะไรแบบนี้
สำหรับทั้งหมดที่ถามว่าเหนื่อยไหม พี่ขอบอกเลยว่าบางทีคือแบบเราต้อง balance เวลากันนิดนึงเนาะสำหรับการบ้านที่โรงเรียนแล้วก็การทำ to do list ของเรา ซึ่งในบางทีมันก็อาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยนิดหน่อย แต่ว่าพี่คิดว่าแบบว่าสำหรับผลที่ออกมาเนาะถ้ามันได้แบบช่วยน้องๆในการสอบเข้าอ่ะ พี่ว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่ได้ทำแล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมันนะ
ก็สำหรับคำถามนี้นะครับที่ถามมาว่า งาน art ของห้องเนี่ยหนักไหม บอกเลยว่าหนักมากครับน้อง
คือเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้หนักขนาดนั้น ไม่สิมันหนักขนาดนั้นเลย คือแบบว่าด้วยความที่ห้องเรา active มากในความคิดส่วนตัวนะเออก็เลยแบบว่ามีการทำโพสต์โปรโมทหรือแบบเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้น้องทำแล้วก็แบบเล่นเกมใน story หรือว่าพวกให้ความรู้เล็กๆน้อยๆหรือว่าอะไรอย่างนั้นอะทั่วไปที่น้องๆเห็นในนั้นอะใน account IG เลยหรือแบบ Twitter หรือ Facebook ก็ได้ คือพวกนั้นอะกว่ามันจะออกมาเป็นหนึ่งผลงานอะคือพี่ก็ต้องแบบไปนั่งคิดกับในฝ่ายว่าอะงานเนี้ยทำออกมามันต้องแบบให้มันคุมแบบเข้ากับธีมที่เรากำลังทำอยู่ แล้วก็ให้มันสีแบบว่าอยู่ในโทนเดียวกัน คือกว่ามันจะออกมาเป็นหนึ่งงานได้เนี่ย มันก็ใช้เวลานานเนอะแล้วก็ด้วยความที่ห้องเราอะแบบมีงานให้ทำเยอะมาก พี่ก็เลยคิดว่างาน art อะมันแบบมัน
พี่ก็เลยคิดว่างาน art อะมันแบบมันต้องใช้เวลาเยอะ แล้วก็มันก็งานหนักมากครับน้อง
สำหรับฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ เรามีหน้าที่รับสารต่างๆ มาจากฝ่ายต่างๆ ในห้อง เพื่อมาเผยแพร่ให้กับน้องๆ ผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้แก่ Instagram Twitter Facebook แล้วก็ Openchat ค่ะ และยังมีหน้าที่คอยตอบคำถามน้องๆ ที่ส่งมา แล้วก็คอยให้คำปรึกษาน้องๆ ที่เข้ามาปรึกษาผ่านช่องทางต่างๆ ของเราค่ะ
โอเคคำถามที่ว่าฝ่ายประสานงานทำงานเหนื่อยไหมสำหรับเรานะเราว่าไม่เหนื่อยเพราะว่ามันจะมีช่วงที่เพื่อนๆฝ่ายวิชาการอ่ะเขาคิดโจทย์กันอะไรเงี้ยช่วงนั้นฝ่ายประสานงานจะยังไม่ได้มีงานเยอะใช่แต่ว่าช่วงที่หนังสือเริ่มเปิด pre-order หนังสือเริ่มเปิดรอบพร้อมส่งอ่ะช่วงเนี้ย งานฝ่ายประสานงานอ่ะจะค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ว่ามันไม่เหนื่อยเพราะว่ามันมีเพื่อนๆในฝ่ายช่วยกันใช่เพื่อนๆในฝ่ายช่วยกันอะไรเงี้ยซึ่งเรามองนะเรามองว่าสนุกดีใช่มันไม่ได้เหนื่อยเลยแต่ว่าเรามองว่ามันสนุกดีนะ
พี่แบ่งงานของ ตัว To Do List แล้วก็ของโรงเรียนโดยการจัดเวลาของแต่ละวันโดยการเลือกเวลาณเวลาหนึ่ง เช่นสำหรับพี่แล้วพี่เลือกตอน1 ทุ่มเพื่อจะทำงาน ของ To Do List แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็จะทำงานของโรงเรียนจนกว่า พี่จะเสร็จหรือว่าพี่เหนื่อยแล้วแล้วพี่ต้องไปนอน ถ้าเกิดมันมีงานที่ต้องทำเพิ่มหรือประชุมก็จะหาเวลาว่างแล้วก็นัดกับเพื่อนๆมาทำ
ความรู้สึกตอนที่รู้ว่าติดเตรียม ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเราโล่งใจว่าเรามีที่เรียนแล้ว แล้วก็อย่างที่สองก็คือเราดีใจเนาะว่าแบบสิ่งที่พยายามมาทั้งหมดอะไรเงี้ยแบบมันเห็นผล แต่ว่าทีนี้ผลที่ออกมามันจะมีเรื่องของอันดับที่แล้วก็คะแนนใช่ไหมเราเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าคือ ปัจจัยที่มันทำให้เกิดมาเป็นผลณตอนนั้นอะมันไม่ได้มีแค่แบบความพยายามของเราก่อนหน้านี้มาทั้งหมดแต่ว่าแบบมันอาจจะมีปัจจัยที่เกิดขึ้นในห้องสอบเช่นความกดดันหรือความเครียดอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ข้อที่เรามั่วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันข้อที่เราเดาไปมันอาจจะมีทั้งถูกแล้วก็ไม่ถูกก็เลยแบบคะแนนก็อาจจะมีฟลุกขึ้นฟลุกลงอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยจะไม่แบบซีเรียสกับอันดับขนาดนั้นแต่ว่าจะรู้ว่าทีเนี้ยพอเราเข้ามาแล้วเราก็จะพยายามต่อนะแต่ว่าอันนี้มันคือจุดเริ่มต้นของเราแล้วก็จบแล้วแบบว่าเราเข้ามาแล้วเราก็จะพยายามต่อไปโอเคตรงนี้ ส่วนทีเนี้ยเรื่องผลใช่ไหมเราอยากจะ recommend ทุกคนว่า ให้แบบ อย่าไปเทียบกับคนอื่นเยอะอารมณ์ว่าแบบแข่งกับตัวเองดีกว่าว่า ผลตอนที่เราฝึกทำข้อสอบหรือว่าติวก่อนหน้าเนี้ยสำหรับกับผลในตอนนั้นที่ออกมาตอนที่สอบแล้วแบบมันดีกว่าไหมถ้ามันดีกว่าก็คือโอเคเราทำสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะก็คือตอนนี้ทุกคนก็ยังเหลือเวลาอีกเนาะก็ขอให้พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะคะ
ก็สำหรับคำถามนี้นะครับ ก็คือ รีวิวออนไลน์ at เตรียมอุดม คนตัดต่อใส่ให้ด้วยนะ โอเค ก็ ตอบได้เลยว่า คือพี่อ่ะเพิ่งเข้ามาเตรียมอุดมปีแรกใช่ไหม แล้วก็แบบเจอกับสถานการณ์โควิดร้ายแรงขนาดนี้ เราก็ต้องมาเรียนออนไลน์เลย มันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนาะ คือวันประถมนิเทศอ่ะ แทนที่จะได้แบบไปโรงเรียน แล้วก็พี่เขาอาจจะพาทัวร์ตึกต่างๆ พาเดินทั่วโรงเรียน พี่ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าต้องเรียนออน เอ้ย ต้องอยู่แบบออนไลน์ นั่นเอง ก็น่าเศร้านะน้อง แต่ว่าเอาจริงอ่ะ การเรียนออนไลน์มันก็ทำให้พี่แบบได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากขึ้น ก็คือแบบอาจจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่การเรียนปกติเราแบบไม่รู้อ่ะ พี่ก็จำไม่ได้หรอกว่ามันคืออะไรบ้าง แต่ว่าแบบ คือมันจะแตกต่างกับการเรียนปกติ แล้วก็ความคิดส่วนตัวของพี่นะ คือพี่ไม่ชอบการเรียนออนไลน์มากๆเลย เพราะว่านอกจากมันปวดตาแล้ว มันก็แบบ มีเสียสมาธิได้ง่าย แต่ว่ามันก็ safe สำหรับพวกเราที่จะ ไม่ต้องไปเจอผู้คนข้างนอก แล้วก็แบบอาจจะไปเสี่ยงกับเชื้อโควิดใช่ไหม แต่ว่าโดยรวมนะ การเรียนออนไลน์ในเตรียมอุดมอ่ะ พี่ว่าถือว่า ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็แบบไม่ได้ พี่ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นอ่ะ คือเนื้อหา ด้วยความที่เนื้อหาเตรียมอุดมด้วย ที่มันแบบมันเยอะ แล้วมันก็หนักอ่ะ คือถ้าสมมติได้เรียนที่โรงเรียนอ่ะ มันจะสามารถ discuss กับเพื่อนๆในคาบได้ว่าแบบ คุณครูสอนอะไรบ้างตอนนี้ แบบถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหน เราก็ถามครูตรงนั้นเลย แต่ว่าแบบอยู่ออนไลน์มันต้องมีแบบว่าความเกรงใจนิดนึง แล้วก็บางทีครูก็พูดแบบพูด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  แล้วก็แบบไม่รู้จะถามตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าถึงแม้ว่าพี่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ตอนนี้ พี่ก็แบบสามารถหาเพื่อนได้ คือไม่ได้หมายความว่าเราเรียนออนไลน์ แล้วเราจะแบบไม่มีเพื่อนนะ คือเราก็สามารถ make friend กับคนอื่นได้ อย่างแบบ เพื่อนเพื่อนพี่ใน667เนี่ย บางคนน่ะ ไม่ หลายๆคนน่ะ ยังไม่เคยเจอกันเลย แต่ก็สนิทกันในออนไลน์ได้ ก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ในการเจอเพื่อนใหม่ ในออนไลน์ นั่นแหละ ก็ ตอนนี้น้องก็อย่าเพิ่งกังวลอะไรไป ปีหน้าอาจจะดีขึ้น แล้วก็ เข้ามาให้ได้ มาเรียนรู้กัน
ถ้าถามว่าที่เตรียมให้การบ้านเยอะไหมจริงๆแล้วว่าก็ค่อนข้างเยอะเลยในช่วงนี้เพราะว่าแบบเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็คุณครูก็ต้องให้งานมาทำเพื่อมาเป็นคะแนนแต่ว่าน้องๆแบบไม่ต้องกังวลไปนะแบบถ้าเราจัดสรรเวลาหรือว่าแบ่งเวลาได้ดีๆเนี่ย เราสามารถผ่านไปได้แน่นอนแบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลกับการบ้านเลย
โอเคคำถามที่ว่าเพื่อนในเตรียมเป็นยังไงสำหรับเราเราว่าเพื่อนในเตรียมน่ารักมากทุกคนช่วยกันเรียนทุกคนพากันเรียนทุกคนนิสัยดีมากเหมือนช่วงสอบ summative จะมีเพื่อนๆแบบ จะมีเพื่อนๆส่งสรุปมาให้ จะมีเพื่อนๆแบบแชร์สรุปกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราว่าแบบมันดีมากแบบทุกคนช่วยกันเรียนจริง ๆ แล้วก็เหมือนเรียกว่าไงนะเหมือนเราอะเราจะยังแบบมีจุดที่ยังแบบบางจุดที่ยังไม่เข้าใจแบบตอนเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะทักไปถามเพื่อนก็คือแบบเพื่อนก็จะช่วยทุกอย่าง จะโทรมาอธิบายจะแบบส่งวิดีโอส่งรูปที่แบบตัวเองจดในคาบอะไรเงี้ยมาให้ ซึ่งเหมือนเรามาจากฝ่ายประสานงานใช่ไหมเราว่ามองว่าแบบเพื่อนฝ่ายประสานงานอะทำงานกันดีมาก ทุกคนคือแบบช่วยกันทำงานดีมาก
โรงเรียนเตรียมสำหรับพี่นะพี่คิดว่าเป็นโรงเรียนที่ยากมากเพราะพี่เนี่ยไม่ได้มาจากระบบโรงเรียนไทย ก่อนที่จะมาเข้าเตรียม แต่ว่า พี่เนี่ยชอบโรงเรียนเตรียมมากเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจอะไรครูก็จะช่วยเหลือเราเสมอ
คำถามสุดท้ายนะครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่อยากจะตอบจริงๆเลยคือ คิดถูกไหมที่เลือกเตรียมอุดม ตอบได้เลยสั้นๆว่า คิดถูกมากครับน้องพี่แบบรู้สึกประทับเอ้ยไม่ใช่รู้สึกประทับใจรู้สึกดีใจที่พี่ได้เลือกโรงเรียนนี้เลือกสถาบันนี้คือ เมื่อก่อนอ่ะพี่ก็ไม่ได้สนใจอยากเข้าเตรียมอุดมนะแต่แบบ คือด้วยชื่อเสียงของโรงเรียนเนาะพี่ก็ได้ยินมาว่าก็มีคนประสบความสำเร็จจากโรงเรียนเตรียมอุดมมาเยอะพี่ก็เลยคิดว่า ในเมื่อมันมีแบบชื่อเสียงขนาดเนี้ยพี่ก็ต้องลองได้มาเข้าแล้วอ่ะ ซึ่งพี่ก็คิดถูกมากๆที่ได้เข้าเตรียมอุดมเพราะว่า ถือเป็นโรงเรียนที่แบบ สายสัมพันธ์พี่น้องดีมาก พี่สายพี่ห้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคุณครูกับนักเรียนสนิทกันดีมากเร็วมากด้วยแล้วคุณครูก็ใจดีทุกคนพี่ก็ชอบบรรยากาศการเรียนในเตรียมอุดมถึงแม้ว่ามันจะเครียดนะ ก็แต่ว่าแบบเพื่อนๆก็ช่วยๆกัน support อะ แล้วก็สังคมเตรียมอุดมอาจจะไม่ใช่สังคมแบบคนกรุงเทพอย่างเดียวคือมันจะเป็นแบบทั่วประเทศไทยรวมกันอยู่ที่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียว ซึ่งพี่ก็ได้แบบซึมซับวัฒนธรรมของแต่ละคนจากแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคอะไรอย่างนี้ ซึ่งพี่ว่าเป็นโรงเรียนที่ดีพี่ก็ชอบแต่ว่าถ้าได้ไปโรงเรียนก็จะดีกว่านี้มากเอาเป็นว่าพี่รู้สึกดีใจที่ตัวเองสอบติดเข้ามาได้แล้วก็ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในเตรียมอุดมแล้วก็ส่วนหนึ่งในห้อง667ใน TU84 การศึกษานี้ นั่นแหละ แล้วก็ใครที่ เข้ามาในเตรียมอุดมแล้วเจอพี่ก็ทักได้นะครับ พี่ไม่กัด เย่
สำหรับคำถามว่าในเตรียมเนี่ยการที่เราเข้ามาอยู่แล้วมันคุ้มค่ากับความพยายามที่เราพยายามมาก่อนหน้านี้ไหม ก็คือเตรียมเนาะเป็นโรงเรียนที่เน้นทางด้านวิชาการควบคู่ไปกับกิจกรรมสำหรับเราเราคิดว่ามันให้สังคมของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยที่แบบค่อนข้างจะพากันเรียนเนาะแล้วก็แบบด้านกิจกรรมด้วยคือแบบ อย่างส่วนตัวเราก็คืออยู่แบบ gifted มาตลอด มันก็จะไม่ค่อยแบบมีเปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรสักเท่าไหร่ที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับวิชาการอะแต่ว่าพอเข้ามาในนี้ใช่เปล่าคือเหมือนแบบว่าแบบมันเปิดให้หลากหลายมากเราสามารถทำอะไรที่เราอยากทำได้อะเราก็เลยคิดว่าเราชอบตรงนี้แล้วเราก็คิดว่ามันคุ้มค่ากับการที่ได้เข้ามา
เอาเป็นว่าอยากให้กำลังใจน้องๆนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะอ่านหนังสือหนัก ก็อยากให้น้องๆสู้ๆ แล้วก็คิดไว้ว่าเตรียมอุดมเป็นโรงเรียนที่ดี อยากให้น้องๆเข้ามา แล้วก็ซึมซับวัฒนธรรมเตรียมอุดม แล้วก็ มาเป็นส่วนหนึ่งในเตรียมอุดมให้ได้นะครับ แล้วน้องๆจะรู้สึกว่า 3 ปีในเตรียมนี้ มันจะเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากในชีวิตเราที่เราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วเจอกันรอบที่2สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แล้วก็สุดท้ายที่อยากฝากบอกถึงน้องๆที่ U85 แล้วก็น้องๆทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆ เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ แล้วก็สร้างกำลังใจดีๆให้ตัวเองไว้นะ ทุกคนแบบมีปัญหาหรือต้องการคำปรึกษาก็สามารถทักมาที่ To Do List ได้ ไม่ว่าจะเป็น Open Chat หรือว่าช่องทางต่างๆ IG Twitter Facebook หรือว่าจะทักมาที่ส่วนตัวของพี่ๆแต่ละคนก็ได้ทุกคนยินดีให้คำปรึกษามากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบนะ แบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลทำใจให้สบายในวันสอบ แล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ วันไหนเหนื่อยก็พักไปเลย ไม่ต้องฝืนนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมาเป็นพระเกี้ยวเนาะในโรงเรียนเตรียมอุดมด้วยกันนะคะ
โอเค ตอนนี้ห้อง 667 TU84 สายวิทย์คณิตหรือว่า To Do List X 667 ของพวกเรานี่แหละ ได้มีการเปิดขายหนังสือเนาะ ซึ่งเป็นหนังสือโจทย์สำหรับน้องๆที่มีความสนใจในการสอบเข้าเตรียมอุดมเนาะ ซึ่งข้อสอบเนี่ยออกโดยพี่ๆที่แบบได้สอบผ่านประสบการณ์การสอบเตรียมอุดมจริงๆ ก็คือพี่ๆห้องเรานี่แหละ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ 329 บาท จะมีทั้งหมด 5 วิชา แล้วก็จะมีทั้งหมดแต่ละวิชาจะมี 3 ชุดเนาะ ซึ่งรวมๆแล้วทั้งเล่มเนี่ยจะมีประมาณ 600 กว่าข้อเลย แล้วก็จะมีเฉลยละเอียดทุกข้อเนาะ แล้วก็
ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจเนาะสามารถติดต่อผ่านทาง Instagram Facebook Twitter TUdolistx667 ชื่อเดียวกันหมดเลยเนาะ TUdolistx667 แล้วก็หรือว่าติดต่อผ่าน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเนาะผ่านLine Square ของเราเลยก็คือ TUdolistx667 เดี๋ยวพี่ๆจะขึ้น QR code ไว้ให้เนาะหรือว่ามีคำถามอื่นๆ ที่เกี่ยวกับแบบการเรียนหรือว่าแบบคุยเล่นอะไรเงี้ยทักมาหาพี่ๆได้เลยทั้งส่วนตัวหรือว่า To Do List ในทุกช่องทางเลยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ทุกอย่างในหนังสือ To Do List 667 เนี่ยสำหรับพี่แล้วพี่คิดว่าเป็นสิ่งที่น้องๆทุกอย่างที่น้องๆควรรู้ก่อนเข้าโรงเรียนเตรียม ก็ ขอให้น้องๆไม่หักโหมเกินไปนะ แล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดี แต่ว่าก็อย่าชิลเกิน แล้วก็ขอให้น้องๆสอบติดเตรียมให้ ติดนะครับ บ๊ายบาย
ก่อนจะจากกันไปนะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่ดู EP นี้จนจบ เพราะ EP นี้เนี่ยเป็น EP สุดท้ายของ To Do Talk แล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามพวกเรามาจนถึง EP สุดท้ายนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สั่ง pre-order หนังสือไม่ทัน จะมีการเปิดรอบพร้อมส่งในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารได้ผ่านช่องทางการติดต่อของ To Do List ทุกช่องทางอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ